พี่ปิมเราจะออกไปทำธุระข้างนอก เจอรถจอดขวางแบบนี้เราจะทำไงกันดีอะครับ
ก็เข็นสิจ๊ะ มาเดี๋ยวพี่ช่วยเข็น
เดี๋ยวพี่ปิมจะเข็นได้ยังไงพี่ปิมเป็นผู้หญิงผมอะเป็นผู้ชายเข็นเอง
แหม เป็นผู้ชายเลยจะโชว์แมนเลยนะ ไม่เป็นไร พี่ว่าพี่เข็นได้ เออ มันไม่ค่อยขยับเลยอะบอส มาช่วยกันเข็นหน่อยสิ
ผมบอกแล้วว่าให้ผมเข็นให้ผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน นี่
ใส่ถุงมือแล้วจะมีพลังพิเศษเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้ครับ นี่ เอาเป็นว่าใส่แล้วจะแรงเยอะก็แล้วกัน สามารถดันรถนี้ได้เลย พี่สาวเดี๋ยวพี่ปิมจะต้องเรียกผมว่าฮีโร่บอส คนทั่วไปเนี่ยจะดันรถที่กระโปรงหน้าหรือไม่ก็ท้ายรถใช่ไหมดูนะ
เฮ้ยขยับจริงด้วยอ่ะบอสทำได้ไงอ่ะแล้วทำไมดันที่ล้อรถแล้วมันไปได้ง่ายกว่าดันที่ตัวรถอีกล่ะ
จะมาเฉลยคำตอบให้น้องๆครับว่าทำไมการหมุนที่ล้อมันถึงเบาแรงกว่านะครับก็เพราะว่า ตอนนี้ แรง ที่พี่ออกไปกระทำกับล้อเนี่ย แรงถูกส่งมายังล้อโดยตรงนะครับเมื่อมีการหมุนเกิดขึ้น นะครับ ก็จะทำให้ ล้อหมุนได้ง่ายเพราะว่าแรง เราอยู่ที่ล้อโดยตรงแต่ในขณะที่เราออกแรงดันหน้ารถแรงจะถูกส่งต่อมายังแขนไปยังตัวหน้ารถแล้วก็ต้องชนะแรงเสียดทานระหว่างพื้นถนนอีกนะครับมันก็มีการสูญเสียแรงบางส่วนน้องๆจะสังเกตเวลาน้องจะดันไปต้องอึดอึดเหมือนเรียกกำลังภายในนะครับอันนี้ก็คือจะต้องใช้แรงเยอะมากกว่าเอามือมาบิดที่ล้อเพื่อที่จะให้หมุนนะครับ เวลาหมุนที่ล้อเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของระยะระหว่างซุ้มล้อกับตัว ล้อนะครับถ้าน้องๆหมุน นะอาจจะ ทำให้ตัวซุ้มล้อเนี่ยซึ่งมันเป็นเหล็กนะครับมาบาด แขนของน้องๆถ้าน้องต้องการหมุนจริงๆนะครับพี่แนะนำให้น้องใส่ถุงมือไว้เพื่อป้องกัน อันตรายนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญสุดมือจะได้ไม่เปื้อนเวลาหมุนรถสมัยใหม่เนี่ยน้องๆต้องตรวจเช็คดูก่อนว่า คุณพ่อคุณแม่ ปลดเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างแล้วหรือยังถ้าไม่ใช่เกียร์ว่างน้องหมุนไปยังไง เกียร์จอดเนี่ยเกียร์ P เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้หนึ่งตำแหน่งต้องอยู่ที่เกียร์ว่างก่อนแล้วการส่งผลเสียเนี่ยเนื่องจากรถสมัยใหม่มันจะมีพวกลูกปืนแล้วก็เพลาขับบางครั้งเรากระทำแรงตรงไปยังล้อถ้ากรณีลูกปืนมีปัญหา อาจจะทำให้ เราไปเพิ่ม การเสียหายของลูกปืนได้นะครับ การใช้ก้นหรือสะโพกไปดันรถเนี่ยนะครับ จุดสัมผัสเราก็เป็นระหว่างสะโพกมาสัมผัสกับบริเวณพื้นที่ที่จะต้องการผลักของรถโดยตรง แล้วขาก็จะส่งกำลังในลักษณะที่ถอยหลังทำให้เรารู้สึกว่าจะประหยัดกำลังมากกว่าการใช้มือผลักเข็นไปข้างหน้ารถครับ
ไหนไหนเดี๋ยวบอสลองเข็นดูนะ เดี๋ยวพี่จะนั่งในรถ
โอเคครับ
หุยขยับจริงด้วยอ่ะฮีโร่บอสจริงๆเลย
พี่ปิมในมือพี่มีกุญแจรถเนี่ย แล้วมาให้ผมนั่งเข็นทำไม เหนื่อยนะนี่พี่ มีกุญแจรถทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะผมจะได้เข้าไปนั่งในรถด้วยแล้วไปเลย
พี่ขอโทษพี่ลืม